ลุงสวัสดีนะครับลุงคุณลุงชื่ออะไรครับชื่อจริง
ชื่อตั้น
ชื่อตั้น
ชื่อตั้นคุณลุงนามสกุลอะไร
ธรรมพร
ลุงตันธรรมพรเนาะ
ครับ
ลุง
บ้านเลขที่ด้วย
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
101
บ้านเลขที่101 หมู่
ครับ หมู่เก้า
หมู่9ตำบล
ตำบลโคกตาล
ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
คืออยากจะสอบถามประวัติการสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณของวัด พระพุทธบาทภูสิงห์รุ่นแรก
พ.ศ. เท่าไหร่ก่อน
ปี38ครับลุง2538คือตอนนั้นน่ะลุงมีทำอะไรอยู่ที่วัดครับเป็นกรรมการวัดบ่หรือว่ายังไง
ไม่ใช่กรรมการไม่มีกรรมการนะมีอะไรเราไปกวาดไปอยู่ที่วัดแต่ก่อนมันเป็นป่านะเป็นป่าค้างบนก็ไม่แต่ ไม่อะไรแบบ
ป่าดงดิบเลยป่าโลกเลย มีเสือด้วย
นะ
มีเสือด้วย
เสือที่ไหนไปอยู่ไม่มีนะ
ไม่มีเสือเนาะ
ลูก พระก็อยู่ในถ้ำ
พระ
ทางตะเวนตกนะ
มีถ้ำบ่
มีถ้ำ
มีพระอยู่ในถ้ำ
หลวงพ่ออ้วนแล้วก็หลวงพ่อทนก็อยู่สองคนแล้วก็
พระเพิ่นมาจากที่อื่น
มันบวชอยู่บ้านนี่นะก็ไปอยู่วัดโคกตาลแต่ก็ได้3 เดือนแต่ก็ออก ไป อยู่ตาม ป่าตามเนี่ยก็เห็นธรรมแล้วก็มันอยู่ที่ธรรม
ท่านมานั่งสมาธิอยู่
ทางสมาธิแต่ก่อนเนี่ยก็หลวงพ่ออ้วนก็อยู่ ที่นี่นะ ประเทศกัมพูชานะ
อ๋อหลวงพ่ออ้วนเป็นพระเขมร
ภาษาเขมร
มาแล้วก็มาอยู่วัดพระพุทธบาท
มาเอา ศึกแล้วก็มาเอาเมีย อยู่บ้านนาศิลานะ
ครับ
แล้วก็เลยไปบวชแก่แล้วไปบวชอยู่ บ้านโคกตาลวัดโคกตาล
ครับ
เลยออกได้3 เดือนเลยออก เดินตามป่าแล้วก็ไปอยู่ที่ธรรม
อ๋อ
ก็อยู่ตรงนั้นละ
นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่นั่น
ครับ
สมัยนั้นเพิ่นอายุกี่ปีแล้วครับ
เท่าไหร่บ่เนี่ย
70
70
ประมาณได้ไหมประมาณ สมัย
ยัง
ช่วงนั้น
ใส่70 กว่า
แก่แล้วเนาะช่วงนั้นแก่แล้ว ทีนี้ แล้ว ยังไม่ค้นพบรอยพระพุทธบาท ตอนนั้น
ยังแต่ก่อนมีแต่ยามีแต่อะไร พวกผมเนี่ยก็สมัยก่อนก็ไปเลี้ยงงัวแล้วอะไรตามข้างบน
ก็ไม่เห็นรอยพระพุทธบาท
ไม่เห็นนะก็เลยปัดกวาด จบ
ปัดกวาดเช็ดถูบลุงทีนี้
เนี่ยไปเปิดอันนี้เปิดอันนั้นเปิดออกเนี่ยครับ
เจอ
รอยพุทธบาท
เป็นรอยเท้า
มัน รอยเท้าเนี่ย
ครับ
ยังไง ไปกราบไหว้ ลงเนี่ยนะ
ครับ
หลวงพ่ออ้วนนะ
ครับ
พระนะก็มาดูเอ๊ะ บอกเขาว่าภาษาเขมรเมียนเอ๊ะเมียนกันร่วงเฮ้ยบอก เขมรต่ำนะ
แปลว่าอะไร
นะ
แปลว่า
เขาว่าไม่มีอะไรไม่แต่ ให้รอยเท้าแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นรอยเท้า
เลยเอาหินไปกองกองกองไปกองรอบรอบ
รอบ ครับ
ตั้งสมาธินั่น
ครับ
เนี่ยก็ เป็น แต่ก่อนมันจะรู้ให้หลายคนก็ นี่นะ อำเภออะไรอยู่ขุขันธ์ล่ะ
ครับ
มีแต่ คำว่าอะไรเป็นขันนะตามตัวตามอะไรไป ถึงกรุงเทพถึงอะไรก็โอ้ ไม่หายละจะทำอย่างไรไม่หาย เลยเขาว่า ไปล้างรอยพุทธบาทนะก็มาทา กลัวมันหายไป
เอาน้ำจากรอยพระพุทธบาท
น้ำจากรอยพุทธบาทไปทาตามตัวตามอะไรนะก็
มาทาตัว ครับ
ไป เอาธูปเทียนไปประดิษฐานเอานะเนี่ยก็
ไปขอเอา
เอาน้ำใส่ขวดไปทา
ไปอธิษฐานข
ขอเอาน้ำเนี่ยให้หายมันเป็นคันตามตัวตามอะไรนะ
อให้เป็นน้ำมนต์ ครับเป็นตุ่มเป็นขี้ทูด
เลยไป เนี่ยก็กลับมาทีหลังไอ้หายแล้วเนี่ย
อ๋อ
หายแล้ว เนี่ยก็มาหลายคนแล้วสิเนี่ย
ทีนี้มันดัง
ที่มาดามัน
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่ก็มายะเอาน้ำคนนั้นมายะเอาน้ำไป
ครับ
เลย เนี่ยก็ โฆษณาท่านนายอำเภอนะเขาโฆษณานะก็เลยมาโอ้ย
คนก็แห่กันมา
เขามาเยอะแยะนะมัน เนี่ยก็สมัยนั่นนะก็ ตั้งแต่ นี่ฮะ จังหวัด นี่นะตามนี่นะสุรินทร์อะไรเรามันมาหมด
สุรินทร์ สุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับ
มาหมด
มาหมดเงินมันเยอะเงิน
เงินมันเข้าวัดเยอะ
มาเข้าวัดเนี่ย แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้ภาษาจะสร้างอะไรนะ
อ๋อแต่เงินเข้าเยอะแต่ไม่รู้จะทำสร้างอะไร
มา ได้เงินมาแล้วเนี่ยก็ เขาก็ว่าเอ๊ะ วัดนี่ได้เงินเยอะทำไมไม่สร้าง
สร้างนู่นอ๋อมณฑป
มณฑปเนี่ยเป็นอย่างนี้
อ๋อครับ
นี่
ร่างกายสุขีอยู่ตรงเลย
ก็ ตาสุเฮ นี่นะ สมัยนี้นะก็ นี่บริษัท สุชีพอยู่กรุงเทพนะ
ครับครับ
เขามา ทำบุญได้เงินมาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ ในวัดเอากลับคืน เอาไปแล้วก็ เลยไปแล้วก็เป็นป่วยเป็นอะไรนะก็อยู่นี่นะอยู่จังหวัดนนท์นะ สุชีพ
อ๋อเอาเงินวัดไป
เอาเงินวัดไปแล้วก็ไปป่วยไปอะไรเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วก็ให้เป็นคิดถึงแต่วัดนะ
อ๋อ อ๋อคิดถึงแต่วัด
นอนไปคิดถึงแต่วัดรอยพุทธบาทนะ
ครับ
ยังไงก็
ครับ
ให้แต่หายนะไป ทำมณฑปถวาย เขามานะก็ได้เงิน
เอาเงินมาคืน
ได้เงินนะก็เขาว่าได้เงินนะก็ทำมณฑปให้นี่นะ
เขาคิดว่าเอาเงินมาคืนดีกว่า
เอาเงินมาคืนมาทำนี่นะ
ครับ
มาให้พระทำมณฑป
อ๋อเขาคิดว่าเอาเงินมาเขาก็เลยเอาเงินมาคืน
เลย เอาเงินมาคืนแล้วก็คอยหายคอยอะไรก็
ค่อยหายขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็
ดีขึ้นอ๋อ
มาเรื่อยๆมา
ครับ
เอาเงินมาเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อเอาเงินมาถวายเรื่อยๆทีนี้
มาถวายเรื่อยๆ
เขาก็เจริญขึ้นบ่ลุง
เราก็เจริญขึ้นทุกวันเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้รวยบ่
ฮะ
เดี๋ยวนี้รวยบ่
อะไร
เขารวยบ่
สุชีพนะ
เออ
เป็นบริษัทนะ
บริษัทอะไร
สัตว์ไอ้โบคือชีพ
บริษัทเลยจ้ะ
ต้นว่าซะ ชีพ
เขาอยู่
เป็นหนึ่งเนาะ
เขาทำอะไร
ในเขาอยู่ภูเก็ตด้วยมาอยู่ที่
จังหวัดนนท์
<coughs> จังหวัดนนท์ด้วยนี่นะ
เขาทำอะไรลุง
ทำอะไร
โอ้ทำอะไรเขา
ชีพเนาะ
พวกกรุงเทพนะเขาก็พอเขาช่วยได้นะ
คือไอ้โบ
เขาสร้างอะไร มีเงินเป็นมีเงินเยอะบ่
เขามาช่วยนะ
มีเงินเยอะเบอร์เคยจะมาสั่ง
มาสร้างเป็น
มาสร้าง กี่บาทประมาณที่มาสร้างนี่
จากแสนบ่จากล้านบ่
โอ้ แซนก็มีอะไรก็มีนะเขา
ขอมาบริจาค
มาช่วยนะมาช่วยชาวบ้าน
อ๋อครับ
ตามชาวบ้านเนี่ยเขา
สร้างทำ
จะมาสร้าง นี่นะสร้างเนี่ยนะ
สร้างโบสถ์อีก
จะมาสร้างโบสถ์อีกอ๋อครับ
สร้างโบสถ์เอ็ดสร้างโบสถ์
สร้างบรรดกเสร็จแล้วฉลองเสร็จแล้ว
วางศาลาเลิกสร้างเสร็จแล้ว
ตอนนั้น
เหลือสร้างโบสถ์ทีนี้
นะเขา
นี้จะสร้างโบสถ์
มาสร้างโบสถ์เนี่ยเขา
ต่อ
ใช้เวลาเขาว่า3 ปีให้มันเสร็จนะเขา
เขา
เสร็จหรือเปล่า
จะเป็นเจ้าภาพเลยบ่
จะเป็นทัพเผาเขาสร้างเขา
อู้มันใช้เงินเยอะเด้ลุง
ว่า
กี่ล้านละโบสถ์
เขานี่เนี่ย โบสถ์เนี่ยเขาว่าจะเอามาช่วย1 ล้าน
อ๋อล้านหนึ่งจะถวายเลย
ล้านหนึ่งมาช่วย
คักเนาะ
วางศิลาฤกษ์ช่วยอะไรนั่นจะยก เสาเอกเสาอะไรนะ
อ๋อครับ
ปีหน้านะ
ปีหน้า ครับปี 59
ปีหน้า
ปี59
2559โอ้เขาแสดงว่าเขาทำบริจาคกับวัดนี่ขึ้นทำแล้วมัน
นี่
เขาดีขึ้นดีขึ้น
แต่ก่อนเขา มา หนึ่งครั้งสองครั้งเดินไม่ได้นะรถเข็นลงจากรถอย่างนี้ครับ
รถเข็น
รถเข็น
อ๋อรถเข็นนั่งรถเข็น
ยกไปขึ้นศาลา
ครับ
บนศาลาใหญ่นะ
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ยกได้อุ้มไป ครับ
อุ้มขึ้นอุ้มลงไปเลยอุ้มไปอุ้มมา
สมัย
ไปพุทธบาทไปไหว้พุทธบาทก็อุ้มขึ้นไป
สมัยปี38เลย
ครับ
ปี 2530
ปี37 38เข้ามาทุกปีน่ะ
อ๋อมาทุกปี แล้วเดี๋ยวนี้เดินได้บ่ลุงทั้งนั้น
เลย เดินได้มันอ้วนด้วยเนี่ย
เดินได้อ้วน แข็งแรงเลยบอก
แข็งแรงนะ
อายุเขากี่ปีแล้วลุง
อ๋อ เอ๊ไม่ได้ทำนะ
ประมาณ
กี่ปีบอก นั่ง
ยก
ผูกแขนผูกขา ให้นะก็ไม่ได้ถามอายุพ่อกี่ปีก็ไม่ได้ถามนะ
เพิ่นประมาณลุงประมาณเอา
เรา
60
80เรา70กว่าเนี่ยแล้วสงสัย80แน่
ทำหกใหญ่ยกมัน
อ๋อแสดงว่า ตอนแรกนี่เพิ่นเอาเงินไป
เอาเงินไป
ทีนี้เดินไม่ได้
เอาเงินไปทำพระป่ามาแล้วก็ได้รวบรวมทางชาวบ้านทางอะไรก็ รวบรวมก็ถ้าเอาไปฝากไม่ได้ไปฝาก
เก็บ
2-3 ปี
ไม่ได้ไปฝากเลย
ไม่ เห็นมาเลย
ไม่มาเลย ทีนี้ก็เดินไม่ได้เลย
เลย เดินไม่ได้เลยเป็น้โรคเป็นอะไรก็เดินไม่ได้คิดถึงแต่
โอ อ๋อ คิดว่าเป็นกรรมเนาะลุงเป็นกรรมเขา
เป็นโรคอะไรบ่เนี่ยคิดถึงแต่รอยพุทธบาท ภูสิงห์เนี่ย
ทีนี้ก็เลยเอาเงินมาบริจาคคืนทำคืนทีนี้ก็
เงินมานะ มาบริจาคเนี่ยครับ
ดีขึ้น
ปนบานให้เนี่ยก็
ให้หาย
ให้หายเนี่ยมาสร้าง ให้รอยพุทธบาทเนี่ย
ก็หายก็ดีขึ้น
กลับไป แล้วก็หายแล้วมาทันหาย พอนี่นะ พอที่เดินได้พอใส่รถเข็นมา
ครับ
กลับไป นี่ทีหลังเนี่ยกลับมาเนี่ยมันเดินได้เนี่ยก็มันอ้วนด้วย
โอ้แสดงว่ากรรมมีจริง บาปมีจริงบุญมีจริงโน่ โอ้ไม่ธรรมดาตัวนี้
แต่สมัยดังเนี่ย เงิน กำนันเชื่อเนี่ยโอ้ยเงินเยอะ เนี่ยก็พวกที่เขาลักนะมันนอนอยู่เนี่ยก็อย่างไรว่ามันลักเอาเงินเรียนก็ซ้ำๆสะพายไป
โจร
มันมาขโมยเอาไปนะ
ครับโจรมาขโมยเอา
เลย เอาไปนะก็ พวกตำรวจพวกอะไร หาไม่เห็นเลยไปเห็นที่สะพานนะ ไปไม่ได้เลย มันไปยังไหนไปมาไปเดินไปเดินมาเห็นสะพายเงินจับ
อ๋อมันสะพายอยู่ตรงสะพาน
เอา
มันเดินไปไม่ได้
ไปทันเดินไปไม่ได้กลับไปกลับมาอยู่ตรงสะพานเลยจับเอามาได้เงินมาคือ
อ๋อมันเดินกลับไปกลับมาตรงสะพาน จับ โอ
ทุกอย่าง
้ แสดงว่ารอยพระพุทธบาทนี่มีอาถรรพ์
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
นี่ ไม้เนี่ยเขาเจาะ ใส่ นี่นะเสานะใส่เสาเนี่ย
เจาะใส่เสาปูน
ตอนงบเพิ่มงบ
ครับ
ให้ ได้ หินมาเห็นหินดีเนี่ยก็เอาไปทามีดนะอยากได้นะเอาไป
อะไรครับ
ตอน
หินนะไปเจาะเสาเนี่ยก็เห็นดีนะ
หิน ครับ เห็นดีอะไร
แผ่นเป็นหินนะเจาะหินนะ
แผ่นหิน เจาะหินครับ
เป็นแผ่นก็เอาไปทามีดทาอะไรมันไม่รู้แล้วเอาไปกลับบ้าน
รับ เอาไปกลับบ้านทำหินลับมีด
นะครับเป็นป่วยเป็นปวดเป็นอะไรมัน ชักเป็นอะไรนะโอ้ยเลย
อ๋อ
ตื่นเช้านะเอามาเลยเอามาให้คืน <laughs>
อ๋อเอามาคืนเลย
อยู่ไม่ได้ เอามาถวาย
คืนเอามาคืน
เอา หินเอามาถวายพระบาท
อ๋อครับ
เป็นอย่างนั้น
อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ตัวนี้ลุง
เป็นอย่างนั้นนะมัน ไม่ใช่ ท่านนายอำเภอขุขันธ์เนี่ยแต่ก่อนก็ ไม่มีใครรู้แล้วที่บ้านก็ไม่รู้เลยศักดิ์สิทธิ์แล้ว <laughs> ไปกองเห็นก็ถวายตั้งสมาธินะพระนะ
ครับใช่ใช่ ครับ
แต่ก่อนเห็นก็ แม่ชีเพื่อ แม่ชีเอ้ย
คือ
แม่ชีเพื่อเนี่ยก็มือเอ้ยไม่เนี่ยนะ
คือไอ้เนี่ย
โนนี่นะ อยู่คุกตานนะโนตนดนะ
ครับ
ชีมาร์
ไม่ใช่มาก
มา
ครับเป็นไรครับพ่อ
เป็นแม่ชี
ครับ
พังยังเอาพังยังไม่
แม่ชี
แล้วเป็นไรครับเป็นไรครับปู่ที่นี่ตา
แม่ชีเขาตั้งสมาธิ
ฮะ
แม่ชีนั่งสมาธิ
เห็นแสงไฟอะไรไม่รู้
ไปกวาด
เออกวาด
เห็นเท้ารอยเท้านะ
ครับ
เพิ่มก็เยอะมาเพิ่มคนจับ
เห็นแสงไฟพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนนะ เป็นอย่างนั้น
เห็นแสงไฟบ่
โอ้แสงไฟแต่ก่อนนะ
เห็นบ่อย
อยู่ที่บ้านเนี่ยก็
มองไปก็เห็น
เป็นยังไงเนาะ ตื่นตั้งแต่ เช้านะมันไปทันสว่างนะเห็น เหมือนไฟ ดึกขึ้น เห็นรอยเท้าเลยไม่เคยเห็นเลยทุกวันไม่เคยเห็นเลย
เป็นแสงไฟพุ่ง มันแสงพุ่ง
แสงไฟพุ่ง ไปตรงรอยเท้า
ตรงรอยเท้ามองไปก็
เห็น มันสูง
ว่าจะเห็นแสงไฟพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มัน สุด ยอดไม้เห็นเอ๊ะ อะไรนะ
แสงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไฟอะไรอยู่ตรงนั้น
แสงออกจากรอยเท้าบ่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าแสงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้แล้วไม่ได้ไปดูไปแต่ก่อนในประทัน
อ๋อแต่มันเป็นบริเวณแถวนั้น มันลอยขึ้นบ่
ตอนที่ยังไม่เคยเห็นรอยเท้า
แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่าเนี่ยมีใครเตามีใครไป
ไม่มีใครรู้
ถามยาย
นะ
ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ รถไฟอะไร
แต่เห็นไฟขึ้นจากบริเวณนั้น
โดยพระ หลวงพ่ออ้วนกับหลวงพ่อทนเดินไปก็ไปอยู่ตรงนั้นล่ะ
อ๋อ
ในถ้ำนะ
ไปอยู่ในถ้ำไปดู
ไปไม่ได้ไปดูไม่รู้ทำพระนะก็ไม่รู้ว่า
ไปปฏิบัติธรรม ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน
ตรงนั้นมีรอยเท้าไม่รู้แล้ว เป็นอะไร
อ๋อ
สัมภาษณ์เรื่องเวิร์ด
สัมภาษณ์เรื่องประวัติ
ว่าเรื่อง
พระพุทธบาทภูสิงห์
เป็นอย่างนั้นนะ
โอเคครับลุง
ครับ